Dara AV ภูมิใจเสนอ Subscribe ให้ผมทาง YouTube ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงครับ ครับ สวัสดีครับผม กลับมาอีกครั้งครับ กับการสปอยหนังของเรา Dara AV ครับ วันนี้ผมขออนุญาตเอาดาราเก่านิดนึงนะครับผม มาเสนอ น้องเขาชื่อ Aoi Tsukasa นะครับ น้อง อาโออิ ของเรา แต่ผมขออนุญาตเรียกว่าน้องออยนะครับ น้องออย จะได้เหมาะกับคนไทยครับ เรียกสั้นๆง่ายๆว่าน้องออย ปัจจุบันน้องออยนี่อายุ สามสิบ แล้วนะครับ เพิ่ง สามสิบ ไปเมื่อประมาณวันเดือนสิงหาครับผมวันที่ สิบสี่ ส่วนสูงของเธอคือ หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะครับ น้องออย น้องออยของเรานี่จริงๆเล่นหนังหลายเรื่องมากนะครับผม แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเธอไม่ดังเท่านี้ครับผม เธอเพิ่งมาดังตอนเธออยู่ค่าย เอส วัน เนี่ยแหละ แล้วเธอก็มีการตัดผมสั้นเกิดขึ้น พอตัดผมสั้นเท่านั้นแหละ โอ้โห ผมเห็นนะ เปรี้ยงป้างครับผม เปรี้ยงป้าง เขาบอก และนี่คือหนึ่งเรื่องครับผม หนึ่งเรื่องที่ทำให้เธอเปรี้ยงป้างจนถึงทุกวันนี้ จริงๆผมก็ว่าเธอน่าจะเปรี้ยงป้างนานแล้วนะ แต่ว่าผมชอบเรื่องนี้ เลยต้องเอามาเสนอให้ทุกท่านดูครับผม ดูกันไหมครับ นะครับ เริ่มเรื่องมา น้องออยก็มาบ้านอของพ่อตาครับผม เป็นพี่เธอนะครับที่เดินมาด้วย ก็มาถึงก็มาเจอประมาณภรรยาของพ่อตาครับผมแม่ยายละ แต่ดูเด็กนิดนึง ก็วิ่งฉุกละหุกออกมาจากห้องนอน ผมเผ้าไม่ได้หวี ก็มาทักทายน้องออยของเรา แล้วก็สามีครับ พักหนึ่งก็มีชายตัวประกอบอีกคนครับผม เป็น <coughs> คนส่งของครับผม แต่คนส่งของเข้าไปส่งลึกมากเลยในบ้าน ก็วิ่งฉุกละหุกออกมาเหมือนกัน เมื่อกี้นี้คนส่งของก็เอ่ออ้ำอังอึ้งอึ้งอยู่ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น แต่คนส่งของก็รีบวิ่งออกมาครับ จากนั้นคนส่งของก็ไปครับผม ก็ไม่เกิดอะไร <laughs> สรุปว่าทั้งคู่ก็มานั่งกินชาครับผม รอคุณตามา เออ รอ รอพ่อตามา พักสักครู่หนึ่ง พ่อตาก็เดินเข้าฉากมาครับผม ก็โอ้ย พ่อตาเห็นน้องออยกับสามี สามีนี่คือลูกชายครับผม มา มาเยี่ยมบ้านก็โอ้ยดีใจดีใจ พ่อตาบอกโอ้ยดีใจมากเลยเนี่ย ลูกหลานมาเยี่ยมบ้าน เอ้า แม่ยายไปเตรียมของมาแล้ว อาหารอะไรกินหน่อย แม่ยายก็ไปไล่แม่ยายออกจากฉาก ทันใดนั้นเองพ่อตาก็มองครับผมมองเข้าไปลึกถึงถึงถึงดวงใจเลย ของน้องออยของเรา <laughs> พ่อตาเอาแต่ยิ้มครับผมตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ก็เฮ้อ <laughs> ยิ้มเฉื่อนๆไปก็ไม่มีอะไรมากครับก็ตัดฉากมาตอนกลางคืนแล้วกัน น้องออยก็นั่งคุยกับสามีครับผม ว่าเออนะดีนะบ้านหลังนี้ ดีจังเลยมีพ่อกับแม่อยู่ก็ เป็นอะไรที่ดีมากน้องออยว่าอย่างนั้น สามีก็อารมณ์คืนเคงตอนกลางคืนนะผมก็ดีดกีตาร์ไปเล่นๆ ดังนั้นน้องออยก็โอเคโอเคเธอดีดไปละกันเดี๋ยวฉันขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนละกันนะ เธอจะว่าอะไรไหมถ้าฉันขออนุญาตอาบก่อนเธอจริงๆญี่ปุ่นเขามีกฎว่าคุณผู้ชายต้องอาบน้ำก่อนนะครับ อ้าวเธอไปเถอะเธอไปเถอะสามีก็ว่าให้น้องออยรีบไปอาบน้ำซะ ตัดภาพมันที่ห้องน้ำครับผมน้องออยก็อาบน้ำสบายใจเฉิมประมาณนั้น สบายใจไปอยู่พักหนึ่งครับผมก็เริ่มสงสัยแล้วเอ๊ะ หรือว่ามีใครแอบมองเราไหนลองหันไปที่ประตูสิมีใครแอบมองไหม ประตูก็ปกติดีนะก็ดูเหมือนไม่มีใครแอบมองครับผมเพราะไม่เห็นเงาใครนะ แต่น้องออยก็เริ่มระแวงสงสัยเล็กน้อย สักพักหนึ่งก็มีเฉลยครับผมเฉลยว่าใครยืนแอบมองอยู่ปรากฏ พ่อตาของเรายืนจ้องอยู่จ้องทำอะไรก็ไม่รู้ พ่อตาของเราดูน่ากลัวหรือไม่ แล้วพ่อตาของเราก็สยะยิ้มครับผม ยิ้มแบบเฮ้อเฮ้อเฮ้อ มึงเสร็จกูแน่ โอเคครับภาพตัดมาตอนเช้าของอีกวันหนึ่ง ตอนเช้าของอีกวันละน้องออยกับสามีก็กำลังจะออกไปข้างนอกครับผมก็บอกว่าเออ มีใครอยู่ไหมจะออกไปข้างนอกแล้วนะปรากฏไม่มีเสียงตอบรับครับ สักพักหนึ่งได้ยินเสียงตึ้งลงมาครับผม ทั้งคู่ก็ตกใจแล้วเสียงตึ้งนั่นก็เป็นเสียงคุณพ่อตาครับล้มในห้องครัว ทั้งคู่ก็ยิ่งตกใจหนักกว่าเดิมเพราะคุณพ่อตาล้มได้ยังไงไม่รู้ทั้งคู่ก็เลยต้องมาช่วยดูครับผม ตอนนั้น คุณสามีกับน้องออยจะออกไปข้างนอกนะครับก็เลยต้องปล่อยให้คุณสามีออกไปพ่อตาก็บอกขอร้องให้น้องออยช่วยอยู่เป็นเพื่อนแกหน่อย คุณสามีก็โอเคโอเคเดี๋ยวฉันไปทำธุระก่อนแล้วกัน แล้วน้องออยก็ฝากดูแลคุณพ่อด้วยนะ <laughs> คุณพ่อได้ได้ยินดังนั้นก็คุณพ่อก็ คุณพ่อก็แอบคิดแผนครับผมคิดแผนการจัดการน้องออย หรือยังไงดีเนาะจะจัดการหรือไม่จัดการก็ไม่รู้นะแต่ตอนนี้แหละน้องออยละอยู่กับเขาสองต่อสอง สองต่อสองในบ้าน เอแล้วคุณแม่อยู่ไหม ไม่รู้ครับแต่รู้ว่าตอนนี้อยู่กันสองคนละ ครับก็ตัดมาอีกฉากนึงครับฉากที่น้องออยทำแผลเออ นวดหลังให้ให้คุณพ่อกำลังเสร็จพอดีครับผม คุณพ่อก็ขอบอกขอบใจน้องน้องออยนะที่อุตส่าห์มาดูแลคุณพ่อคุณพ่อนี่แย่นะอยู่ดีๆก็หกล้มที่ห้องครัว ใช่ไหม น้องออยก็ถามถึงคุณแม่ครับผม คุณแม่ไปไหน คุณพ่อก็ตอบว่าคุณแม่เหรอ ให้ลองคิดดูแล้วกันครับ ก็คิดดู น้องออยก็นึกไปถึงฉากวันแรกที่มาเจอ คุณแม่ก็ดูมีพิลึกพิลึกกึกกือกับคนส่งของเหลือเกิน เท่านั้นแหละ น้องออยก็เริ่มสงสารคุณพ่อแล้วครับ คุณพ่อคุณพ่อตาก็ลุกขึ้นมาค่อยๆลุกขึ้นมา ก็บอกโอ้ ฉันนะอยู่คนเดียวนะเหงาเหงาไม่มีคนมาเป็นเพื่อนฉันเลย ฉันน่ะไม่รู้จะอยู่กับใครแล้วเนี่ย ฉันน่ะเป็นคนแก่ที่ไร้ค่า ประมาณนั้นเรียกความสงสารให้กับน้องออย มาดื่มกับฉันนะนะ บอกน้องออยให้มาดื่มไหมน้องออยก็โอเคโอเคค่ะ เดี๋ยวฉันขออนุญาตดื่มด้วยแล้วกันนะคราวนี้เสร็จแล้ว เสร็จคุณพ่อตาครับคุณพ่อตาชวนดื่มแล้วน้องออยก็ตอบตกลง เรื่องนี้นะครับผมเรื่อง เอส เอส เอ็น ไอ เจ็ดแปดหนึ่ง เอส เอส เอ็น ไอ เจ็ดแปดหนึ่ง นะครับผม ผมมีหน้าที่ประมาณแค่นี้ครับ <laughs> พาท่านผู้ชมมา ถึงช่วงเข้าด้ายเข้าเข็มแล้วเราก็จะตีจากกันไปประมาณนั้นแต่เรื่องนี้ผมบอกว่าบอกไว้เลยนะว่าเรื่องนี้สนุกมากจริงๆ ไม่อยากจะเซฟ อยากให้ทุกท่านไปหาโหลดดู ระหว่างนี้พ่อตาก็นั่งกินเบียร์กับน้องออยไปครับผมนั่งกินเบียร์กันสองคน คุยกันถูกปากถูกคอเลยทีเดียว แล้วท่านคิดว่า หนังเรื่องนี้จะไปทางไหนครับผม ผมบอกให้เลยนะ ทุกอย่างที่ท่านคาดไว้นะผิดหมด น้องออยนี่ขนาดอายุเยอะแล้วยิ่งสวยครับผม ผมดูแล้วนะเรื่องนี้ บอกไว้เลยว่าเรื่องนี้ผมชอบมาก และหลังจากน้องออยดื่มไปสักวันห้าหกแก้วครับผมก็เป็นลมแล้วครับ ง่วงนอนประมาณนั้น <laughs> เสร็จคุณพ่อคุณพ่อตาคุณพ่อตาก็เต็มตัวจ้องไว้อยู่แล้วมุกนี้ กะว่านั่งดื่มกันแล้วก็เพลินๆไปแต่ปรากฏน้องออยแบบว่าคออ่อนมาก เสร็จซะงั้นลมฟุบไปทางคุณพ่อตานะครับผมคุณพ่อตาก็ รอโอกาสนี้อยู่นาน ไหนๆก็ไหนๆแล้วคุณพ่อตาก็จัดการซะเลยละกันวันนี้ เป็นไงล่ะ ผมบอกแล้ว เรื่องนี้ ผิดคาดใช่ไหมครับผมท่านผู้ฟัง <laughs> เอาเป็นว่าพอแค่นี้แล้วกันนะครับผม ยังไงรักผมชอบผมก็กรุณากดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วก็อย่าลืม subscribe ผมทาง YouTube ด้วยนะครับผมจะเป็นพระคุณอย่างสูง ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบายครับ